แม่จะไม่ทำคลิปอวยความสวยนะคะของน้องแชงก็ดูจากอะไรอยู่ ในเมื่อสวยเผ็ดเซ็กซี่ขนาดนี้กับการถ่ายนิตยสารขึ้นปก DAZED Korea นะคะ รอบนี้บอกเลยว่าปังมากๆทุกคน แอดเห็นแล้วแบบอดเว่นเวอร์ไม่ได้จริงๆนะคะ กับการถ่ายแบบที่บอกเลยว่าครั้งนี้น้ององลงมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น inner ความ fierce ความเผ็ด ความเซ็กซี่ ความร้อนแรงใดๆ คือมาดามพัก มงลงสมเป็น brand ambassador ของแซงโรรองที่สุด แน่นอนค่ะว่าไม่อยากให้ทุกคนรอช้า ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาดูเป็นคลิปเต็มๆกันเลยค่ะ